ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งในและของผมนะครับ ทั้ง สี่หมื่นแปดพัน กว่าท่านในไลฟ์นี้นะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมได้พยายามที่จะทำไลฟ์นี้ค่อนข้างซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญนิยมมากๆนะครับ และเป็นเหรียญที่หายากมากๆขององค์บูรพาจารย์นะครับ หลวงปู่คำวัดบางว่า ซึ่งถือเป็นสุดยอดแห่งเหรียญบูรพาจารย์นะครับ สายตะวันออกนะครับ วัดวังว่าแกลงจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญโลหะกไหล่ทองสวยชัดมากๆนะครับ รายละเอียดหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คำวัดวังว่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านเกิดของแอดนะครับ บ้านเกิดของผมนี่เองนะครับ เดินทางมาตักบาตรเทโวนะครับ เพราะว่าแม่ก็เข้าบวชชีพราหมณ์นะครับ ในช่วงเทศกาลออกพรรษา และผมขอส่งความสุขคงส่งกำลังใจนะครับ ส่งสิ่งที่ดีๆให้กับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านไม่ว่าทุกท่านจะได้รับสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ได้รับสิ่งดีๆนะครับ มีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในการที่จะเข้ามารับชมช่องของเรานี่คือสุดยอดแห่งเหรียญกระไหลทองที่ยิ่งด้วยเมตตาบารมี เก้าสิบเจ็ด ปีอายุวัฒนมงคลองค์หลวงปู่คำวัดบางว่าปีสามเจ็ดนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คำนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิ ด้านหลังเหมือนมีร่มนะครับ หรืออาจจะเหมือนกฎของท่านนะครับ ที่กางออกนะครับ และจารึกข้อความหลวงปู่คำวัดวังว่ามีลายกระหนกสองด้านนะครับ ที่หนึ่งคู่แล้วก็ด้านบนนะครับ เชื่อมกับตัวเกี่ยวห่วงนะครับคล้ายๆกับ เป็นลายกระหนกที่เป็นรูปนะครับหน้าของยักษ์แต่ไม่ใช่นะครับเป็นลายกระหนกประกอบเป็นรูปดอกไม้นะครับที่สวยชัดด้วยบารมีของหลวงปู่คำนะครับห่วงเกี่ยวยังอยู่นะครับ และด้านหลังเนื้อโลหะ สวยมากๆครับผมมอง เลยว่าการจัดสร้างค่อนข้างจะเนียนมากๆในรายละเอียดนะครับหลายท่านบอกว่าแท้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ไม่มีนะครับไม่มีท่านที่คอมเมนต์มาส่วนนี้เพราะว่า เหรียญนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะด้านหลัง ประทับยันห้าหรือยันเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งมีอยู่ยันอุขึ้นบนอยู่สามจุดนะครับ มีความเข้มขลังงดงามด้วยบารมีองค์หลวงปู่คำองค์บูรพาจารย์นะครับ วัดบางว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็สวยชัดในรายละเอียดมากๆนะครับ และจะได้ข้อความ เก้าสิบเจ็ด รุ่นเมตตาบารมีนะครับ สามสิบเจ็ด นะครับสวยชัดมากผมขออนุญาตปิด stream เสียงไว้ใน ไลฟ์นี้และให้ เอฟ ซี ชมไปเรื่อยๆและใช้เวลานานกับไลฟ์นี้นะครับและขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ทั้ง สี่หมื่นแปดพัน กว่าท่านนะและก็ช่องของเราก็ขยายมากยิ่งขึ้นและขยายขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้นะครับ สองสาม วันมานี้ เอ ไอ ไม่ได้จับสัญญาณให้ผมทำให้ผู้ติดตามค่อนข้างจะขยับช้านิดนึงนะครับเพราะว่า น่าจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับ การสงครามนะครับที่เกิดขึ้นที่อ่าไม่ใช่อ่าด้วยนะครับในแถวเอ่อที่เป็นของสงครามอิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับรวมถึง ปัญหานะครับมหันตภัยที่เกิดกับ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือแผ่นดินไหวนะครับและก็รวมถึงเฮอริเคนต่างๆครับอาจจะมีผลต่อการจับสัญญาณ เอ ไอ นะครับสำนักงานใหญ่ YouTube อยู่ที่ เอ่อซานโบโนนะครับซานโบโนแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ทุกขอให้เกิดสิ่งดีๆ มีความเป็นมงคลและเป็นสิริมงคลกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะผ่านทางไลฟ์นี้ ขอให้เกิดสิ่งดีๆมีความเป็นสุภมงคลอย่างยิ่งด้วยเมตตาบารมีองค์หลวงปู่คำแห่งวัดวังว่าแห่งนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญไกลทอง สวยชัดในรายละเอียดนะครับไม่ต้องอธิบายว่าสวยชัด แท้เจนชัดเจนขนาดไหนนะครับก็ยิ่งด้วยบารมีจริงๆนะครับ และขอบคุณทุกการเข้ามารับชม และขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านของผมประสบความสำเร็จนะครับ ได้รับในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆอย่างนะครับ ด้วยเมตตาบารมีองค์หลวงปู่คำวัดวังว่านะครับแกลงระยองนะครับ ขอบคุณในไลฟ์นี้ด้วยนะครับที่ เอฟ ซี ได้ให้สิ่งดีกับช่องของเรานะครับขอบคุณครับ